ดีครับดีกันพยายามจัดส่งเลยครับรอบบ่ายนะครับ <laughs> ไม่ได้จัดเต็มนะเพราะนี่ก็รอลูกค้ามานะครับลูกค้าใจดีก็อุดหนุนนะครับเป็น E N C ก๊อกสิบเก้ารุ่นใหม่นะฮะอ่าสิบเก้า Gen ห้านะครับรุ่นใหม่ล่าสุดสวยงามมากนะฮะ เดี๋ยวจัดส่งให้มีป้ายด้วยนะฮะแล้วก็อ่าจะเป็นรุ่น อี ซี เนาะหนึ่งสาม ศูนย์สามนะครับอ่าในกล่องก็จะมีคู่มือน่าจะมี ครับประมาณนี้กล่องก็เป็นกล่องกระดาษเนาะแต่ก็ซื้อหลังซื้อกล่อง ไฟเบอร์ใส่ก็ได้นะครับมีการแนะนำคู่มือความปลอดภัยนะครับก็มีประประกอบให้ด้วยเขาเรียกประกอบนะ <laughs> นี่ครับจะมีสองอันนะครับมีหมุนให้ด้วยนะครับก็ไปเปลี่ยนได้นะครับผมอยู่ที่ที่ที่มือเราใส่คนมือไม่เท่ากันเนาะ คนคนมือเล็กมือใหญ่ประมาณนี้ นี่ก็เป็นแบบไม่มีลูกกระสุนครับ <laughs> ใส่ให้แบบดูสวยงามครับ ลูกกระสุนก็ลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทอันนี้ก็เป้าที่แถมให้เลยครับสิบแผ่นแล้วก็อันนี้สองร้อยบาทฮะอ่าเป็นแก๊สกระป๋องเนาะแล้วก็นี่ซิลิโคนสองร้อยบาทนะครับผมเดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะครับผม ครับเดี๋ยวทดสอบกันนะฮะอ่าลืมไป แกะทดสอบเลยเพราะลูกค้าอยากให้ทดสอบหน่อย เพื่อความแน่นอนแล้วก็ที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะฮะก็มีอาการติดขัดกันเยอะต้องแบบนี้ฮะต้องถอดมาก่อนฮะ ไปถอดสไลด์นะครับ ถอดนี่ก่อนเนาะแมกกาซีนแล้วก็เราก็ขึ้นลำนะครับเป็นอย่างนี้ลั่นถ้าลั่นนี้ออกไม่ได้นะครับมันจะติดนะฮะรู้รู้สึกจะไม่มันจะมีนั่นขึ้นมาแปลกเหมือนกันเราต้องสไลด์ก่อนแล้วก็ ไกลขึ้นมาอย่างนี้เรากดได้เลยครับปุ๊บออกมาเลยครับ ง่ายครับเห็นไหมฮะมันจะต่ำเลย แต่ถ้าไกลมันเข้ามามันจะขึ้นสูงนะทำให้ติดออกก็ไม่ได้ใส่ก็ไม่ได้ประมาณนั้นฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรนะตามหลักก็คือเราก็ใส่มาปกตินะครับ นะครับประมาณนี้ใส่มาเลยครับนะครับกดหน่อยครับกดข้างหน้าหน่อย นี่คือยิงได้เลยลั่นได้นะฮะก็เป็นเรื่องที่มองข้ามได้นะครับคือว่าจริงเราดูหน้าไม่มีอะไรแต่มันติดจริงๆฮะ
เทคนิคเล็กๆน้อยๆ
แต่ตอนนี้ก็คือ เราก็ ทดสอบนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมปล่อยแค่ทิ้งนะครับตอนส่งครับ แล้วฉีดซิลิโคนให้ด้วยลูกค้าก็ซิลิโคนก็ซื้ออยู่แล้วนะครับก็ไปฉีดได้ฮะ ก็เติมแก๊สก็ตรงๆธรรมดานะครับผม กดธรรมดาปล่อยไปนะครับประมาณครับ ครับก็สักหน่อยก็ขึ้นมาหน่อยครับเบาๆก็ได้แต่นี้มันลูกยางก็ไม่ได้ปิ้นออกมาเนาะจะไม่เสียนะฮะ ครับแล้วแต่ลูกค้าเนี่ย ไปลองดูนะครับเนี่ยเบาเนี้ยก็ได้ละ นะครับ แล้วก็เราก็ ใส่ลูกกระสุนทดสอบให้หน่อยไม่มีอะไรฮะจริงก็เล่นไม่ยากนะครับ <laughs> จะใส่ตรงนี้ก็ได้นะหรือว่าจะใส่ นี่ครับตรงปากไม่ก็ได้ นะครับหรือว่าจะใส่ ข้างในก็ได้แล้วแต่นะความสะดวกนะครับ ครับไม่มีเลย นะครับ โอเคผมใส่ให้ดูครับ ครับใส่ไปอย่างนี้ก็ได้ฮะแล้วแต่นะความสะดวก ครับผม ครับประมาณนี้ ครับใส่นิดหน่อยสอบโอเคนะฮะลองยิงเลยนะครับผมแก๊สก็น่าจะมีถ้าไม่มีเดี๋ยวเติมอีกหน่อยก็ได้ครับทดสอบแดดก็ร้อนหน่อยนะครับผมนี่ก็ขึ้นลำได้นะครับนี่ก็ล็อกได้นะฮะตามหลักขึ้นลำ นะฮะล็อกมาอย่างนี้เราก็จะไม่ลั่นนะครับฮะ ง่ายมากมันจะอ่อนครับไม่แข็งเท่าไหร่ผมดูใช้ได้ฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะครับผมทดสอบยิงนะ ครับแดดร้อนนะครับ <laughs> ดูได้นะครับผม เนี่ยครับค้างสไลด์เลยฮะครับ ถ้าแก๊สไม่เย็นนี่ค้างสไลด์สบาย ถ้าแก๊สเย็นอาจจะนั่นครับแต่นี่ค้างได้อีกแล้วครับครับสนใจสินค้าตัวไหนก็บีกันเราก็มีนะฮะรุ่นที่มีก็ทักมาแล้วก็จัดส่งได้นะครับถูกใจตัวไหนนะครับเดี๋ยวช่วยแชร์ช่วยติดตามด้วยนะครับก็วันนี้ส่งรอบบ่ายนะครับเดี๋ยวก็สั่งมาก็ส่งส่งจนถึงรอบทุ่มครึ่งนะครับอ่าไม่มีวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ส่งได้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวจัดส่งให้เลยครับ